หวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เอาเป็นจังไดผู้โชคผู้หมานผู้ดวงดี
ครับ
โอ้ยเสียดายหลายเนาะเฮาบ่ได้เว้ากันมื้อเลขออกเนาะ
แม่นครับ
ค่ะต่างคน
มีคน
ฮะ
เพิ่นถึงมีสองสามคนนี่แหละครับเพิ่นโทรเข้ามาเอา
อืม
ผมผมตีให้เพิ่นถืออยู่เพราะว่าคนคนที่ตายอ่ะ มันอายุที่สิบหกปีบ่ล่ะ
จ้า
อ่ารถตัวหนึ่งก็จะเป็นสี่ห้านะที่แรกผมก็เอาอยู่ในสี่ห้าผมว่า
อืม จ้า
มันไม่ค่อยสวยเลยตัดออกเอาเอามาเรียกเอาแต่สี่หก
อืมว่าเลขบ่งาม
แม่น
จ้า
ตัวเลขบ่บ่ค่อยสวยไหมแล้วก็อีอย่างตัวนี้มันก็สิออกยากก็ล่ะ
แม่ แม่นเลขตัวนี้บ่ออกจักเที่ยสี่ห้า
ครับ
ออกเสยนะงึดหลายอ่ะบ่เป็นหยังเอ้าจั่งใดฝันหยังบ่ฝันดีต่องวด
ฝันดีอยู่ครับ ฝันมือมือวานนี่แหละครับ
ก็ถือว่าต่องวดตัวน่ะ
ฝันว่า แม่นจังคืออยู่ในบริษัทนี่แหละครับ
จ้า
อยู่มันน่ะดันเป็นหลุมน้ำพะนะอยู่อยู่กลางบริษัทน้ำผุดขึ้นมาพะนะ
จ้า
มีมันเป็นปลาอหย่างแบบคล้ายๆแบบปลานิ้นนี่แหละแต่มันเป็นตัวสีแดงตัวสีเขียวเต็มไปหมดมันนะอยู่อยู่ที่หมองน้ำผุดออกมานะ
จ้า
ก็จับขึ้นมามีตัวงามๆที่มันนี่
ตาปลาเป็นสีเป็นบ่บ่แม่นปลาโตคือปลานิลจ้า
แม่นเป็น ครับเป็นสีตัวกับมีเกล็ดด้วยกันแหละครับแต่ว่าเป็นสีแดงแน่เป็นตัวนึงก็จะมีจุดอยู่สองสามจุดนี่แหละแต่มันเป็นสีนู่นสีนี่นะ
จ้า จ้า
เอาขึ้นมา เดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ขึ้นรออีกแป๊บนึงก็ขึ้นมาอีก
จ้า
จับเอาได้หลายตัวอยู่ครับนี่ตัวงามๆไหม
อืมฝันดีคักมี
มันสิไปออกบ้านเลขที่อย่างนี้
อืมบ้านเลขที่อั่นบริษัทนี่บ่จ้า
แม่นครับ
อืมแต่ว่าในความฝันบ่มีตัวเลขเราฝันแบบคล้ายๆว่ามันเป็นปริศนาแม่นบ่แบบน้ำผุดกลาง
ถ้าแบบพิจารณานี่แหละครับน้ำพุดขึ้นอยู่ในกลาง
อื
บริษัทเลยนะขึ้นมาเป็น
ม เป็น
เป็นบ่อบักไงผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาแต่ผุดขึ้นมาแต่น้ำแต่ว่าปลานี่ออกมาจากไหนบ่ฮู้แล้วก็ออกมาแล้วก็ออกมา
แต่ว่าเซียนนี่จับได้แม่นบ่จับได้หลายแม่นบ่
ครับจับได้หลายผู้อื่นเดียวกับว่าให้
โอ้ยแสดงว่าเลขอยู่นำเซียนแท้ๆนี่
เพราะว่าเมื่อผมก็เฮ็ดเลขสูตรพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ
อืมจ้าอู้ฝันดีคักฝันดีฝันดี ตีเป็นตัวใดบัดนี้
ผมว่าทันตีผมตีผมตีไปจะแปดหาละครับผมจับปลานะ
อืมจ้าอันเลขเลขที่บริษัทเด้จ้าเลขบ้าน
สามสิบทับแปดห้าครับ
เอาตัวเดียวกันตัวนี่
แม่นครับ มันก็คล้ายๆกันไหมผมว่าเฮ้ยที่ออกตัวนี้หรอก
อืม
มาจับเอาจับเอา
เนาะ แปดห้านี่แหม มันตรงกันคักโพด
มันตรงกับบ้านเลขที่เหรอครับ
จ้าอู้เลขงามเด้อแปดห้าห้าแปดนี่ฟ้าวไปจับไว้นี่งามคัก คันตีก็จับอยู่แล้วเนาะแปดห้าห้าแปดเนาะจับปลาเนาะ
ครับแม่นคนข้างๆเพิ่นขอกับว่าให้เพิ่นนี้บอกว่าเดี๋ยวให้ให้เรียกเอาก้อนหั่นดอกเจ้าจะค่อยเอา
อืมในความฝัน
ผมก็เรียกเอาแล้วตัวงามแหม
จ้าในความฝันบ่ให้คนอื่นเลยเรียกเอาเรียกเอา
ครับเรียกเอาเรียกเอาอันคนอื่นสิเอาปั๊บตัวนี้มันงามมาให้ผมนะผมก็เลยเอา
อืม อื
เดี๋ยว
ม
มันบ่เหมือนง่ายดอกเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆผม ผมก็เลยมีตัวงามแหม
เออ อู้ฝันดีคักแล้วบัดนี้สูตรหวยได้ตัวใดเฮ็ดไว้น่ะ
สูตรหวยนี่ได้แปดกับเก้าครับ
วิ่งไปที่แปดกับเก้าเนาะ
ครับ
จ้า
สองตัวก็สิมี แปดศูนย์ครับ
แปดศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสองครับ
แปดสอง
หลักเก้าก็สิมีเก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสองครับงวดนี้ที่ให้หลายจังได้เพราะว่าให้ชุดเต็มงวดบางครั้งมันก็เข้าเจ็ดสามข้างบนกับข้างล่างนะครับ
เก้าสอง อืมอันคือว่างวดว่างหันเฮาบ่ได้ปล่อยชุดเต็มแม่นบ่มันก็เลยหลุด
แม่นครับ งวดนี้เลยปล่อยอยากปล่อยชุดเต็มให้เรียกเอาเบิ่งตัวไหนชอบก็
อืม
เลือกเอานะ
คันซั้นก็ปล่อยชุดเต็มทุกงวดให้ เอฟ ซี เพิ่นเรียกเอาแล้วก็เน้นให้เพิ่นเอาเนาะ
ครับส่วนมากก็ที่ออกไปชุดรองเท่านั้นแหละครับหลายงวดหรอ
อืม จ้า เต็มก็มีแค่หกชุดให้พิจารณาเอาเนาะจ้าก็บ่หลายดอกแต่ว่ามันไปตรงเนี่ยเนาะเลขวิ่งมันไปตรงกับเลขเฮาตีเอาแปดห้านี่เนาะจับปลา
แม่น แม่นอยู่ครับตรงกันอยู่ครับ
อืมเลขตรงกันไปที่แปดเด้อ แปดกับเก้าแต่อันโตเน้นนี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองบ่จ้า
ตัวเน้นก็ที่ มีเมื่อกี้ตัวที่ผมวงไว้ให้ล่ะครับ
จ้าตัวใดเน้น
แต่ที่แน่ๆผมก็ บ่มักมักที่เป็นที่แปดหลักแปดนั่นแหละครับ
จ้า หลักแปดเด้อมักหลักแปดงวดนี้บนล่างเด้อจ้าเนาะ
ครับ
อืมถือว่าฝันดีต่องวดคัก
ชุดนี้ ชุดนี้เน้นไปที่ล่างด้วยครับชุดนี้
ล่างแม่นบ่เน้นล่างกันบนบ่
ครับ แมน
อืม แต่ว่าก็ต่อยทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะงวดวังหันชุดเต็มก็คือออกไปที่ล่างเนาะสามเจ็ดเจ็ดสาม
แมนครับ
เพราะว่าเราบ่ได้ปล่อยชุดเต็มส่วนมากของเซียนนี่เพิ่นสิปล่อยแข็งๆย่านเบิดหลายแต่ว่าก็ ก็ปล่อยมาเป็นทางเลือกคือชุดเต็มไปเลยดีกว่าเนาะแล้วก็เน้นให้เอา
ครับให้ให้เลือกเอานะครับ
จ้าโอเคก็ถือว่าปล่อยต่องวด
เลือกตัวที่ได้จากอาจารย์ท่านอื่นมาก็เอามา เปรียบใส่เบิ่งครับชอบตัวใดก็จัดเอาแบบ
แม่ก็ถือว่าฝันดีต้องงวดแล้วเนาะแล้วก็สูตรหวยมาแบ่งปันให้พิจารณาจอบซ้อมเอาเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าแม่นฝันได้โตครั้งย่างหรือจังว่าจังใดก็อย่าลืมทักทายมาเด้อ
พุ่นละ มือเลาะมือออกพุ่นละจังค่อย
แม่นอยู่ค่อยแม่นคักอีหลีแม่นชัดเจนคือมื้อเลขออกหรือว่าเลาะๆมื้อเลขออกเนาะ
นั่นดีเนาะ แม่นครับแม่น
จ้ะเอาจังใดก็ปังๆรวยๆจ้ะเซียนก็ถือว่าปล่อยต้องงวดแล้วเนาะงวดนี้เฮา
ครับ
หาพิจารณาเอาคันมักเลขฝันก็จัดคันมักเลขอ่าสูตรคำนวณก็ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เนาะค่ะ
ครับผม
เอาบ่รบกวนเวลาเซียนเฮงๆปังๆเด้องวดนี้
ครับผมครับ
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
จ้าค่ะเดี๋ยวสาวนาจะทวนตัวเลขความฝันให้ฟังจ้ะเพิ่นฝันว่าได้จับปลาคือน้ำผุดอยู่กลางบริษัทที่เพิ่นเฮ็ดงานนี่ค่ะบ้านเลขที่คือสามศูนย์แปดห้า สามศูนย์ทับแปดห้าเพิ่นตีความฝันกับแปดห้าคือเพิ่นจับปลาได้หลายพี่น้องจับเอาจับเอาผู้ใดขอก็บ่ให้จับเอาตุ่มใส่เอิกผู้เดียวว่าซั่นเดี๋ยวผมเลือกก่อนว่าซั่นเพิ่นตีเป็นแปดห้ามันตรงกับบ้านเลขที่คือแปดห้าจ้ะสามศูนย์ทับแปดห้าอันนี้เลขความฝันเด้อค่ะฟังให้จบพร้อมเพราะมีสูตรมาประกอบนำเลขสูตรเพิ่นชุดนี้งวดนี้ปล่อยมาชุดเต็มเพราะว่างวดว่างหันชุดเต็มเพิ่นบ่ปล่อยเบิดมันเข้าไปที่สามเจ็ดเจ็ดสามเพิ่นก็เลยว่าให้เป็นทางเลือกคือปล่อยชุดเต็มดีกว่าจ้ะหนึ่งธันวาหกแปดอันนี้สูตรหวยคำนวณวิ่งบนล่างแปดกับเก้าเพิ่นว่าเน้นล่างเพิ่นมั่นใจว่าสิไปล่างจ้ะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองชุดรองเด้อเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสองนี่ชุดเน้นคือเน้นไปที่แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองจ้ะงวดว่างหันสูตรเพิ่นก็หลุดจ้ะหลุดคักแต่ว่าเพิ่นให้มาชุดตัดเนาะมันเลยบ่เข้าจ้ะเลขฝันเพิ่นงวดว่างหันกับพี่น้องเสียดายหลายนี่สี่หก สี่ห้า สี่หกคันแม่นได้เว้ากันนี่สิถูกอยู่เพราะว่าเพิ่นได้สี่ห้า สี่หกล่ะเพิ่นตัดสี่ห้าออกเพราะว่าเพิ่นว่าเลขบ่งามเพิ่นไล่มากะแค่ฝากข้อความว่าสี่หกตัวเดียวคือเพิ่นยากหลายอย่างล่ะค่ะเพิ่นก็เลยบ่ได้โทรคุยกันมือเลขออกเนี่ยค่ะมือเลขออกเพิ่นให้สี่หกตัวเดียวโคโลค่ะเอาตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องจ้าก็คงเป็นแนวทางคือเก่าเด้อสำหรับตัวเลขเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆฝันดีคักฝันว่าได้จับปลาปลานี่มีหลายสีค่ะจับเอาจับเอาจับเอาคือปลานิลแต่แบบมีสีเขียวสีแดงสิไหมค่ะจับเอาผู้เดียวตุ่มเอาตุ่มเอาได้หลายคักเพิ่นว่าหรือว่าเลขเพิ่นสิเข้าแล้วก็บ่รู้จ้ะเอาสิให้เบิ่งฝั่งนี้เป็นเลขความฝันฝั่งนี้คือสูตรหวยคำนวณในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดจังใดก็ให้เฮงปังๆรวยๆล่ะจ้ะเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อรอค่ะรอว่าเพิ่นสิฝันหยังยำบ่หรือว่ามือเลขออกจ้อๆมือเพิ่นจะฝันแม่นรอสอบถามหรืออยากโทรหาเพิ่นโดยตรงก็ศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ดค่ะเอาคลิปนี้รวยๆปังๆสุขสุขคนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า